ตัดกล้วยกันจ้ะ อาวุธ ต้องเพลงนั้นต้องมาแล้วแหละแหม่ม
และนี่นะคะ
สองนักรบผู้ยิ่งใหญ่
เป็นอุปกรณ์นะคะ
โอ้
โอ้ อย่างวะ
<laughs> ดู อันนี้แต่ว่าอย่า อันนี้ยังมาแก่เอาไงยังมาตัดไป
ทมนะปี โมเดอร์ไม่เอาหบเจ
มา เอ็งหั่นแต่เขาจับให้
และนี่นะคะก็จะเป็นอุปกรณ์ของเราค่ะ
มาจ้ะ อุปกรณ์พิเศษ
แมนค่ะ
อย่าหั่น
เขาเรียกว่าอาร์นะคะ
อย่าหั่นคอเพื่อนนะ หั่นกล้วย ว้าว
ว้าวเอา
โอ้ยกูคือหยานเถอะเนาะสู
เฮ้ย
นี่อันนี้เริ่มสุกแล้วแต่ว่า
ชิมได้ไหม
ก่อนที่เราจะไปตัดเครืออื่น
ชิมหน่อยสิ
ก่อนที่จะไปตัดเครืออื่นขอกินก่อนนะว่า
เป็นกล้วยธรรมชาตินะคะใครที่ท้องผูกบ่อยๆต้องกินนะคะ
เป็นไง
เจออีกแล้วอันนี้เครือที่สอง
เครือที่สองของเรา
เอ้ยเฮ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 ้ย
ไปวางไว้
โอ้ยโอ้ยนี่ค่ะเครือที่สองใหญ่มาก
เราก็ต้องตัด ต้นด้วยเหมือนเดิม
และนี่จะเป็นอาหารธรรมชาตินะคะเราไม่ต้องกลัวอดตาย
ไปสองเครือแล้ววันนี้โอ้ ว้ายไปดู
โอ้ ใหญ่พอๆกันเลยอ่ะ
สุกอีกแล้ว สุกอีกแล้วดูดินกกินไปแล้วหลายลูกเลย
โอ้โห
โห
ป้าด
สุกกว่าอันเมื่อกี้อีกเอามานี่
อ่ะ
เธอจับไหวไหม
ไหวสิ
หนักไหม
ไหว เอา
จับไหวอยู่ใช่ไหม อุ้ยถ้าพ่อรู้พ่อต้อง บ่นแน่เลย <laughs> อยู่บ้านสวนยังไงให้กล้วยสุก ไม่ยอมดู เรากลัวเธอหนักอ่ะเดี๋ยว
เครือที่สาม
นี่ก็ตัดให้เป็นปุ๋ยเหมือนเดิม เหมือนเดิมเลยนะคะ ไปด้วย
อันนี้เราก็ตัดเลยนะคะ
ใช่ อันนี้เป็นต้นมะพร้าวที่น้องก้อยปลูกไว้
เครือที่สี่
ต้นมะพร้าวนี้อายุประมาณปีกว่า ใหญ่มากมันอยู่กับกล้วย
มะพร้าวหอม
มะพร้าวไม่หอมหรอกเรานี่แหละหอม <laughs> เดี๋ยวเธอค่อยมากินโกโก้นะเราจะเปิดคาเฟ่ที่นี่
ได้เลย
ไว้ให้ต้นนี้มันออกลูกก่อน <laughs> ไม่แน่ใจ
โอเคกี่ปี อย่าง
โอ้ยมะม่วงค่อยเพาะเมล็ดเอง โตสูงกว่าคนปลูกแล้ว โหหญ้านี่สวยน่ากินมากเลยอ่ะ โยโยโยนี่คือเสียงของเด็กวัดแข็งแรงเหมือนคุณอเล็กนะคุณเรา <laughs> นี่มะม่วงเรา ปลูกไว้ โตแล้ว
กี่ปีตัวนี้
อันนี้ก็ปลูกไล่เลี่ยกัน แต่ว่าอันนี้ขุดต้นมาปลูกไงแต่นั้นเพาะเมล็ด อันนี้ขุดมาแบบที่บ้านคอยมากินนะ
ได้
มีดอกกระเจียวด้วยหนึ่งต้นติดมา โอ้โหสุดยอดจริงคนอะไรปลูกอะไรก็สวยไปหมดเลย
ดอกกระเจียวเกิดยัง
วันนี้พวกเราก็สี่เครือ